การแข่งขันซีวีลีกระหว่างไทยกับเวียดนามก็สิ้นสุดลงนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่าไทยก็ชนะเวียดนามสามต่อสองเซต แต่เอา ตรงๆนะก็แบบหืดขึ้นคอกันเลยทีเดียวอ่ะ กว่าที่จะชนะได้นะครับ และการแข่งขันครั้งนี้ก็สร้างความมั่นใจให้แก่ ทีมชาติเวียดนามเป็นอย่างมากนะครับ สังเกตได้จากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามที่ผมเข้าไปดู คือเขาเนี่ย มั่นใจว่าในปัจจุบันนี้ทีมชาติเวียดนามนั้น กำลังจะแซงไทย นะครับขอย้ำว่ากำลังจะแซงไทยและกำลังจะเทียบชั้นกับไทย และกำลังจะกลายเป็น เบอร์หนึ่งของอาเซียนเป็นอันดับสามของเอเชีย นะครับคือเขาคาดหวังไว้อย่างนี้ ที่เขามั่นใจเพราะว่าในการแข่งขันที่ผ่านมานะครับที่ ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเขาจะแพ้ไทยนะครับสามต่อสองเซต แต่เขาก็เห็นว่า กว่าที่ทีมชาติไทยจะเอาชนะเขาได้เนี่ย ก็เกือบจะทำให้เวียดนามชนะได้เหมือนกันนะครับ แต่เอาเข้าจริงนะผมมองว่าการที่เวียดนามเกือบจะเอาชนะไทยได้เนี่ย ประเด็นหลักๆก็คือไอ้เจ้าตู้เย็นนั่นแหละไอ้บังข้าวหลามยักษ์นี่แหละมาร่วมการแข่งขันครั้งนี้ด้วย นะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่ทำแต้มสูงสุดในแมตช์นี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะคิดแบบนี้ เพราะว่าฟอร์มการเล่นของเจ้าตู้เย็นในการแข่งขันครั้งนี้นั้น คือเขาเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มได้สูงสุด คือตีลูกที่คมเฉียบคมเลยนะครับ แล้วมันก็เลยทำให้ทีมอ่ามันก็เลยทำให้แฟนบอลชาวเวียดนามนี่รู้สึกมั่นใจนะครับว่าจะ สามารถเอาชนะไทยได้ แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะครับ การที่ เวียดนามจะมาแข่งเลขสองที่ไทยเนี่ย คนที่โดนกดดันก็คือไอ้เจ้าตู้เย็นนี่แหละบัง ข้าวหลามยักษ์คนนี้แหละ เขาจะต้องโดนกดดันอยู่แล้วนะครับด้วยสภาพแวดล้อม คือถ้าเข้ามาในสนามแข่งขันมันก็มีกองเชียร์คนไทยใช่ไหม มีกองเชียร์คนไทยนี่ก็คาดว่าจะเต็มสนามนั่นแหละ แล้วก็จะทำให้เจ้าเจ้าตู้เย็นนี่กดดันกลัวว่า อาจจะโดนโฮนะครับอาจจะโดนล้อเลียนอะไร นะครับ ซึ่ง เขาก็ต้องคิดแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ และด้วยเหตุผลนี้เองนะครับผมเชื่อว่า เลขสอง ระหว่างไทยกับเวียดนามที่จะทำการแข่งขันที่ประเทศไทยเนี่ย ไอ้เจ้าตู้เย็นนี่มันต้องเล่นไม่ออกเล่นฝืดนะครับคือเล่นด้วยความกดดัน นะครับคือเขาเนี่ยกลายเป็นความหวังนะครับความหวังของทีมชาติเวียดนามในตัวนี้คือแซงหน้าเสียทีไปแล้ว กลายเป็นความหวังความหวังอันสูงสุดของเวียดนามที่จะเอาชนะไทยนะครับ มันก็เลยสร้างความกดดันให้กับนักกีฬา เมื่อโดนบีบมันก็แบบคล้ายๆว่าเล่นไม่ออกกลัวพลาดนะครับ ซึ่งถ้าพลาดมาก็โดนถล่มยับนะครับชนะมาก็ ดีใจนะครับมันก็เลยมีความกดดัน และยิ่งมาแข่งที่นอกบ้านด้วยนะครับกองเชียร์ คู่ต่อสู้ก็เยอะมันก็ยิ่งเพิ่มความกดดันเข้าไปอีก นะครับ แต่ในกรณีกลับกัน ถ้าทีมชาติไทย เล่นฟอร์มเดียวกับ เลกแรกนะครับที่แข่งกับเวียดนาม ถ้าฟอร์มการเล่นแบบเป็นแบบนั้นนี่ก็บรรดาสตาร์โค้ชผู้ฝึกสอนนี่ก็โดนถล่มยับแน่นอนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะโดนไปหนักเหมือนกันนะครับสำหรับโค้ชยะ แกก็โดนทัวร์ลงนะครับคือ หลายคนก็มองว่าแกไร้ความสามารถ ในการแก้เกมนะครับ มันก็ยังเป็นประเด็นดราม่าอยู่ตอนนี้แล้วก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยนะครับ เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนโค้ชยะออกโดยเร็วที่สุด รวมถึงนายกสมาคมด้วยนะครับคืออยากให้เปลี่ยนทั้งสองคนเลย ตามกระแสที่ผมได้ยินมานะครับ